โอ้ยเมนูพิเศษครับพี่น้องครับนี่ เสียดหมกหมอหมกหมอหัวปลานิ่น กับโตปลานิ่น โอ้ อันทอดเครื่องทอด หมกหม้อปลาหมอคางดำ ทอดก็มี บ่ทอดก็มี ตำยังอยู่บ่ โอ้ ขาดบ่ได้คือ อ่า ใช่ล่ะ ใช่ยังแน่ล่ะ พึ่ง
ใช่
รสดี เห็นบ่ ใส่รสดีจักหน่อย รสดีกับเบิดอายุแล้วล่ะโอ้ รสดีนิดหน่อยแล้วก็ ใส่ปลาร้าหมกหมอบานเฮาเลยครับต้องใส่ปลาแดกทั้ง ปลาร้าขาดไม่ได้
ใส่ปลาร้าด้วย
นี่
อ๋อ
ปลาร้าแล้วยังบาดนี่ ใส่ปลากระป๋องบ่ ผง มันนี่บ่ได้โฆษณาเลยครับนี่
เอาคือไร
อืม บ่ไรดอกแซ่บ วันนี้ก็เป็นการคน คนดีบ่ คนให้มันเข้ากัน
เป็นจะแซ่บเนาะ
คนให้มันเข้ากัน นิกกี้ไปซื้อผักอีตูอยู่ขาดอะไรคือผักอีตูครับ หมกหม้อนี่ขาดอะไรคือผักอีตูเด้อ เคยกินบ่ หมกหม้อ
เคยได้ยินอยู่
หมกหม้อปลา แต่ว่าซอนุชเล่า
เป็น
ตั้งออกก็
เอา
เซตตัวปลาให้น้องน้ำ เพราะว่าถ้าแป้งไปแต่ทอดแล้วมันไหลมันไหลตัวแล้ว ตั้งแป้งออกสักหน่อย ตั้งแป้งในกะทิ ตัก ปลา ใส่ชิ้นปลา ใส่ลงไปด้วย นี่คือหมกหม้อปลา อันนี้เห็ดด้วยความเข้าใจสิหรอก แทบช็อก
เล็บจอก
ล้างมีดก่อน
เกือบคว่ำเกือบไม่ได้กิน เอา
ปลาแดกใส่ไปแล้วว่าหั่นน่ะคนใหม่ดิ หมกหม้อดิ
เออ
เออ หมกหม้อ เดี๋ยวทอดปลาก็ได้ใส่หม้อนั่นแหละใส่หม้อนี้มันหน่อยโพดว่ะ
โอ้
อืม เอ่อ เอาใส่ลูกพี่คนจะน้อยก่อน อืม เอาต้องเอา นัวๆจังน้อย ปลาแดกใส่แล้วว่าหั่น อืม
อืม
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อย ขาดไม่ได้ หาหมูว่างก่อน
อีกแล้วขาดไม่ได้อีกแล้วอย่าให้ความเด้อ
ขาดไม่ได้ ใส่หลังหมด ใส่ลงไป ต้นหอม อืม เอา เข้าสิค้นใส่นี่ก้นเจ้าสีไปใส่หม้ออืม อืม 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 ใส่ลูกโดดไปแล้วเด้ รับรองว่าแซ่บ อืม หมกหม้อ
อือหือ
หม้อปลานิล หรือว่าปลาหมอคางดำก็ได้มันคือกัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งคนเฮ็ดก่อนเบิ่งคนเฮ็ดก่อน
ใส่ลิกีไปซื้อปลาจักได้ปลานี่ยังดอก
เอาไปซื้อผักแม่นบ่
ฮะ นี่ไหม
อ๋ออันนี้
ปลาหมอคางดำคือปลานิ่นถึงนี้เบิ้งบ่ออกเลยเพื่อน ชิมมันยังไงก่อน
อืม
อ่าได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เรารอหม้อตอนนี้เรารอหม้ออย่างเดียวนะครับ ครบแบบไป ฮะ อืม มาบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อันนี้ทอดปลา ทอดปลาให้บอสโจ อืม ทอดปลา โอ้ยังอุ้ยห่วยบู๊ยกวน อืมต้องติดกัน เอามันออกก่อน เอาละ หลายเมนูครับมานี่ บ่หลายเมนูหรอกมีแต่เมนูปลานี่แหละ เอาโทรศัพท์คือหวนไป โอ้ผมครับทอดปลา อืม ทอดปลาแซ่บๆนี่หมดแล้ว ฝนกระตก เศร้าไป เศร้าละมั้งเปิดออกระบายอากาศก็ได้ อืม ฝนตกบรรยากาศดีครับมื้อนี้อยู่พระรามห้ากรุงเทพ โอ้
ไปหนึ่งหก น้ำออกมาแล้วรถมาแล้ว
ฮะ
รถมาแล้ว
ใคร
พี่นิก
หมกหม้อหมกหม้อ โอ้ มาเด้อพี่น้องเนื้อกินจะเป็นไรให้ คิดนะควนเข้าบ้าน นี่ครับนี่ครับ สุดยอดเลยครับทอดปลา เอา ตอนกินสิไม่พี่น้องเบิ่งไม่มือนี้บ่ได้ไปน้ำหลานสาวครับมือนี้ เออถ่ายคอนเทนต์อยู่บ้านเด้อครับเด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกๆท่านครับดูดีมีแห้งลำเรื่องเงินทองสุขวันครับ